ขายไปเจ๊
ขายน้ำปั่นค่ะ
ขายน้ำปั่นร้านอะไรครับนี่
นี่หน่วยกู้ชีพ
หน่วยกู้ชีพเอาปล่อยไปนะตะมอกไปเลยไปไหนก็ไป อันนี้เพนเรือหามนี่เนี่ยพ่อเจ๋ง
น้ำปั่น
น้ำปั้นบ่อ๋อเอาไปปั้นซะก่อนยังไม่กินได้เป็นบ่ ถ้ามีปั้นแล้วกินไม่ได้ เอาเมื่อกี้ลุงก็เห็นดินโทรศัพท์อยู่แม่นบ่ เนี่ย ได้เพนเหลือแน่อันนี้นะ
ได้ทุกอย่าง
โซดามะนาวได้อยู่
ได้ค่ะ
ได้บ่
ได้
โอเคหนึ่งแก้ว กินกัน อุดหนุนแม่ค้าก่อนอันนี้คือแม่อาชีเด้อนี่ ซื้อจริงเนี่ยสะฝน
ยัง เรื่องของ
อันนี้ มากินน้ำปั่นอุดหนุนแม่อาชิ เต็มย่างโฮมสเตย์นะ
ไม่เต็ม
ไม่เต็มมื้อนี้ว้างบ่
วาง
ว้างบ่คืนเท่าเลย
300
300ถ้าค่อยไปเด้สะ ป้ายังยก3นิ้วคือเก่าเลย
ติดไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว
เออ Wi-Fi ก็ยากค่อยได้อยู่ค่อยเนี่ย เฮ้ แน่มันก็ถ้าได้กินน่ะโซดาเหมือน
ไอ้เพื่อเอาโซดา
เออจะกิน
ครับก่อนชี้ครับก่อน
ครับสวัสดีครับอาชีครับ
สวัสดีครับ
พอมาย่างพอ
อาชีพไม่สบาย2 วันแล้ว
อ๋อ คือเดียวเลยอันนั้นอยุทธเฮือนก็ มันเป็นน้ำอากาศเออเป็นน้ำอากาศเป็น
เจ็บคอให้
พอเป็นเรื่องงานยัง
ยัง
ก็นำมา
ที่ไม่สบายไม่
โอ้
กินอันอื่นมาเอาอะไรกินอันอื่นไหม
ฮะ กินอันอื่นเลยแล้วกินเพลือสะเอาเพลือก็ได้แซ่บๆมาลด
มันในโตกับมาโตม
มันหวานมันหวานมันหวาน
สักคิ้ว
ยังไม่ผีบ้าเนี่ยว่ะ เขาไว้มานี่มานี่มานี่ผมว่าเออเดี๋ยวผมสักให้ฟรีเลยเดี๋ยวแต่ว่าเป็นทดลองให้ผมหน่อยเป็นหนูทดลองให้ผมหน่อยอ๋อโอเคจัดไปรถเมื่อเมียก็หายพอเมียว่าโอ้โหแก่แล้วยังไปทำอีกเนาะนะ เอาไปเถอะ
เสริม
เออโซโมเฮง โอ้แสดงมาแล้วโอ้สุ่มนั้นมีท่านเลย เริ่มไปเกี่ยวข้าวแล้วแต่พ่นไปเกี่ยวข้าว
นี่ไม่ได้ไปน้ำเขา
ส้มแบะ
แมนบ่หนึ่งส้มแบะบ่
มีแมนส้มแบะอันเพลือก็อเพลือนะ
อันรถอันนั้นได้เข้าไปจ้าสวัสดีจ้า
ซุ่มนี้ไม่ได้ไปบ่ไปมาแต่ซุ่มนี้มาก่อน ฮันดีนะแมนมดอ่ะ กลมน้ำตุ่มตามก็ไปอันเดียวเลย ไปอันเดียวเริ่ม โอเคครับสวัสดีครับอันนี้คือแม่ยาอาชีเด้อ อยู่บ้านก็เอิญแต่สาวพงาวพง <laughs> พอมันเหลืองมันเป็นแนวนี้เขาไปเอิ้นเพิ่นเรียกว่าแม่ย่าอาชิ
อันว่าไงนะคะ
อันนี้สาวโสดเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ โฆษณาพร้อมบ่ไอ้พง <laughs> โอเคครับ ไปเนาะเรื่องแล้วนี่ก็อยู่หน้าบ้านลุงพลครับ ครับ จบแค่นี้ก็เด้อครับ เด้อครับ สวัสดีครับ